หัวซิปซ่อนหลุดจะทำอย่างไรดี ฟันของเรานะคะก็ยังดีอยู่ วิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือ สวมหัวซิปคืนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพี่อารีจะพามา สวมหัวซิปกัน ก่อนอื่นนะคะให้เราเลาะ ในส่วนที่อยู่ริมก่อนนะคะ เพราะตรงนี้เราจะเป็นตำแหน่งที่เราจะเอาฟันซิปนะคะ สวมคืนนั่นเอง ให้เรานะคะเอาฟันซิป แหย่เข้าไปในช่อง ซึ่งหัวซิปของเรามันจะมีช่องให้เรา แหย่เข้าไปนะคะ ฝั่งด้านซ้ายและด้านขวามันมีทั้งสองช่องเลย เสร็จแล้วนะคะ ค่อยๆดึงหัวซิปนะคะ รูด ขึ้นมา เพียงแค่นี้ก็ได้แล้ว แต่สำหรับมือใหม่นะคะ อาจจะยากนิดนึง ค่อยๆทำนะคะ ใจเย็นๆ แค่นี้ก็ได้ ซิปใหม่โดยที่เราไม่ต้องมาเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าฟันซิปของเรานั้นมันยังดีอยู่ เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืม เย็บปิดตำแหน่งที่เราเลาะด้วยนะคะ